สถานการณ์ของสหรัฐอเมริกาตอนนี้เนี่ยต้องห้าสิบมลรัฐของเขาเนี่ยประกาศยุติหมดเลย นะครับประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินหมดนั่นหมายความว่าตอนนี้สหรัฐใช้หลักอะไรในการทำหลักที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทั้งประเทศนะครับเขาแบ่งไปแล้วล่าสุดท้ายก็ขยายตัวเขาใช้วิธีการยกระดับตอนนี้ทำทั้งประเทศไปแล้ว นะครับรายงานจากคนไทยที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาบอกว่าตอนนี้นะครับ ร้านค้าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาหารยังคงปกติราคาไม่แพงแต่ร้านค้าที่เป็นของต่างชาตินะครับที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาอาหารเริ่มสูงขึ้น คนป่วยไม่ต้องถามไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะครับเพราะตอนนี้โรงพยาบาลไม่เพียงพอ ไม่เพียงพอนั่นหมายความว่าคุณต้องรักษาตัวอยู่ที่บ้านโดยเฉพาะคนต่างด้าวก็จะมีคอมาเลยให้คุณโทรไปถามว่าคุณต้องทำอะไรกินยาอะไรคุณอยู่ที่บ้านเขาจะให้คำแนะนำในการอยู่ที่บ้าน ถึงขั้นนี้แล้ว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับ <coughs> วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ นะครับวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจโดยเฉพาะเรื่องราวของการต่างประเทศแล้วก็เกี่ยวเข้ามาเกี่ยวข้องกับประเทศไทย นะครับนั่นคือเรื่องของภูเก็ต นะซึ่งเป็นประเด็นใหญ่เพราะว่าการแพร่ระบาดในภูเก็ตยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและ CNN รายงานว่าเป็นจุดอ่อนของประเทศไทย ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ครับปรากฏการณ์เกิดอะไรขึ้นบ้างสหรัฐมีการตั้งเงินรางวัลจำนวนสามร้อยล้าน ค่าเบาะแสแกนนำฮิชบอลเลาะห์ในอิรัก สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าสหรัฐอเมริกาประกาศตั้งเงินรางวัลสิบล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราวสามร้อยยี่สิบหกล้านบาทนะครับสำหรับผู้แจ้งเบาะแสเกี่ยวกับกิจกรรมเครือข่ายและผู้ร่วมขบวนการของมูฮัมเหม็ดนะครับเกาซารานีนะครับหนึ่งในแกนนำของกลุ่มฮิชบอลเลาะห์ใน เลบานอน ซึ่งมีเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการจัดตั้งกลุ่มโปรอิหร่านนะครับในอิรักซึ่งเป็นกองกำลังสำคัญที่ให้การสนับสนุนอิหร่านซึ่งฝังตัวอยู่ในอิรัก นะฮะถ้าดูในเชิงปรากฏการณ์ก็เป็นเพียงไล่จับแกนนำ นะฮะฮิชบอลเลาะห์เท่านั้นแต่ความจริงนะฮะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองสหรัฐเดินหลักสำคัญคือสงครามอาวุธเห็นไหมฮะ ไล่ล่ากลุ่มที่ต่อต้านตนเองฮะอิหร่านเคยเอากำลัง นะครับจรวดกำลังทหารไปบุกสถานทูตของ สหรัฐอเมริกาในอิรักนะครับ ก็เลยส่งผลทำให้คราวนี้ก็มีการไล่ล่าคือทรัมป์เปิดสามยุทธการเลยสงครามอาวุธสงครามทางการค้าสงครามไวรัส เมื่อวานนี้นะครับก็เล่นงานโทรคมนาคมของจีนที่อยู่ในสหรัฐอเมริกา Telecom China Telecom China นะครับซึ่งคงเห็นได้ชัดสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธยังคงเป็นปัจจัยหลักในเชิงยุทธการที่สหรัฐเดินอย่างต่อเนื่องและแม่นยำในยุทธศาสตร์เป็นอย่างดีที่สเปนเนี่ย มีคนตายอยู่ห้าร้อยสิบคนยอดน้อยสุดในรอบสิบเก้าวัน แต่ในประเทศไทยนี่เรื่องใหญ่นะเนี่ย สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่จากโคโรนาของสเปนนะครับลดลงอย่างต่อเนื่อง นะครับด้วยรายงานจำนวนผู้เสียชีวิตห้าร้อยสิบรายยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมาน้อยสุดในตั้งแต่ยี่สิบสามมีนาคมเป็นต้นมาซึ่งถือว่ายังคงสูงอยู่ ในฝรั่งเศสฮะ ลดลงเกือบร้อยละสี่สิบนะครับในช่วงล็อกดาวน์ สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า บนถนนของฝรั่งเศสนะครับลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากปีที่แล้ว นะครับ เขาดูตัวเลขของอุบัติเหตุนะครับที่ลดลงเนื่องจากมาตรการการล็อกดาวน์ยับยั้งไวรัสทั่วประเทศทำให้รถยนต์คนปั่นจักรยาน คนเดินเท้าหลายล้านคนหายไปจากถนนนะครับพลเมืองในฝรั่งเศสเนี่ยหกสิบเจ็ดล้านคนก็พอๆกับประเทศไทยฮะ ถูกสั่งให้อยู่กับบ้านตั้งแต่สิบเจ็ดมีนาคมเป็นต้นต้นมานะครับพวกเขาได้รับอนุญาตให้ออกจากบ้านเพื่อทำกิจกรรม ที่จำเป็นเท่านั้น การเดินทางเข้าประเทศก็ถูกห้ามนะครับเนื่องจากฝรั่งเศสต้องยับยั้งการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ แล้วก็มีคนเสียชีวิตแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คนจากผู้ที่ติดเชื้ออย่างน้อย หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน รายนะครับหน่วยงานจราจรระบุว่ายอดผู้เสียชีวิตจากบนท้องถนนลดลง สามสิบเก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ทั่วประเทศในเดือนมีนาคมเทียบเท่ากับในช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะครับกระทรวงมหาดไทยของฝรั่งเศสระบุว่าเมื่อเดือนมีนาคมมีรายงานผู้เสียชีวิตบนท้องถนนหนึ่งร้อยห้าสิบสี่รายลดลงสองร้อยห้าสิบห้ารายในปี สองพันสิบเก้า ตัวเลขอุบัติเหตุลดลง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับจาก สี่พันสองร้อยเก้าสิบสาม ครั้งในเดือนมีนาคม สองพันสิบเก้า นะครับเหลือ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ครั้งในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับมีคนปั่นจักรยานและคนเดินเท้าลดน้อยลงบนถนนฝรั่งเศสในช่วงเดือนดังกล่าวซึ่งเป็นปัจจัยหลักในการลดลงของผู้เสียชีวิตบนท้องถนนนะอย่างไรก็ตามตัวเลขการเสียชีวิตในหมู่คนขับยานพาหนะนะครับเชิงพาณิชย์ นะครับยานยนต์เชิงพาณิชย์เนี่ยยังคงถูกมองว่ามีความจำเป็น ยังคงอยู่บนถนนไม่ได้ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับหน่วยงานทางราชการก็รายงานเพิ่มขึ้นของรถยนต์ที่ขับเร็วบนถนนฝรั่งเศส ระหว่าง สามสิบ มีนาคมถึง ห้า เมษายนเช่นกันมาตรการการกักตัวของฝรั่งเศสจะมีต่อไปถึง สิบห้า เมษายนอย่างแน่นอนถึงแม้รัฐบาลจะประกาศมาตรการล็อกดาวน์ใน สัปดาห์หน้าก็ตามเขายึดหลักของประเทศไทยเลยนะฮะ สิบห้า เมษายน นะเป็นสำคัญซึ่ง ดูในเชิงสถิติและยากฮะที่หลัง สิบห้า เมษายนเนี่ยจะเอาอยู่มันจะกลับฟื้นมาอีกรอบหนึ่งในเชิงสถิติ ในขณะที่ทั่วโลกพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หลายคนติดเชื้อรอบที่สองมาอีกรอบแล้วนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าองค์การอนามัยโลกระบุว่านะครับ พวกเขากำลังตรวจสอบนะครับรายงานของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับที่ตรวจสอบพบผู้ติดเชื้ออีกครั้งหลังที่มีการยืนยันว่าหายไปแล้วขณะที่ถูกพิจารณาปล่อยตัวกลับบ้านนะครับ ชาวเกาหลีใต้หลายคนผู้ป่วย เก้าสิบเอ็ด คนน่าจะปลอดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่ปรากฏว่าถูกพบอีกครั้งจอง ฮูนกยองผู้อำนวยการองค์การควบคุมแล้วก็ป้องกันโรคเกาหลีบอกแล้วก็มีการแถลงข่าวเชื้อไวรัสน่าจะออกฤทธิ์อีกครั้งมากกว่ามิน่าจะเป็นการติดจากผู้ป่วยอีกรอบนะครับองค์การอนามัยโลกถูกถามเกี่ยวกับการรายงานของโซลนะครับรอบอกรอยเตอร์ในการแถลงข่าวว่าเราได้ทราบรายงานของผู้ป่วยทั้งหลายที่มีผลเป็นลบด้วยการใช้เครื่องตรวจสอบ พี ซี อาร์ ปฏิกิริยาลูกโซ่ พอลิเมอเรสนะครับกลับมาเป็นการตรวจสอบบวกอีกครั้งหลังจากที่ผ่านไปไม่กี่วัน นะครับ อ้างจากคำแนะนำว่าการจัดการคลินิกขององค์การอนามัยโลกผู้ป่วยจะรับการ ปล่อยตัวนะครับในโรงพยาบาลหลังจากที่มีผลตรวจเป็นลบ สองครั้งติดต่อกันภายในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงฮะซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็กลับมาป่วยอีกเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มมีแล้วนะ เห็นไหม ทุกอย่างมันเริ่มแปรเปลี่ยนแปรผันหลังจากวันที่ แปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมเรียนย้ำว่าระวังภัยธรรมชาติภัยธรรมชาติภัยธรรมชาตินะอินโดนีเซียก็ปรากฏว่าเกิดแผ่นดินไหวเกิดขึ้นภูเขาไฟระเบิด นะครับในขณะที่ในประเทศไทยเจอพายุลูกเห็บลมพายุถล่มในหลายพื้นที่ของประเทศไทย ในเชิงสถิติมันค่อนข้างจะแม่นนะเราจับสถิติได้ดี ในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ช่วยอิตาลีสู้โควิดขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อในสหรัฐอเมริกาก็พุ่ง ห้าแสน สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกามีคำสั่งให้เจ้าที่ระดับสูงนะครับจัดส่งเครื่องมือแพทย์ช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมมาไปยังอิตาลีเพื่อต่อสู้กับไวรัสโควิด สิบเก้า ขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อสะสมในอเมริกันนะครับ ล่าสุดก็พุ่งสูงถึง ห้าแสน รายทรัมป์ก็ส่งบันทึกข้อความไปยังรัฐมนตรีคนหนึ่งที่ รัฐมนตรีหลายคนนะให้มีมาตรการช่วยเหลือกรุงโรมนะครับและก็บุคลากรของกองทัพสหรัฐอเมริกาในอิตาลีพร้อมกับใช้ระบบทางการแพทย์ทางไกล นะครับช่วยสร้างโรงพยาบาลสนามจัดส่งสิ่งของต่างๆที่มีความจำเป็นนะอิตาลีก็มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในโลก โดยฐานข้อมูลของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะครับรายงาน สิบสี่นาฬิกาวันนี้มีผู้เสียชีวิต หนึ่งหมื่นแปดพัน แปดร้อยสี่สิบเก้า รายนะครับติดเชื้อ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายในสหรัฐอเมริกาในอิตาลีนี่โรงพยาบาลไม่พอเลยนะอังกฤษเหมือนกันนะ ไม่หมายความว่ารักษาคนภายในประเทศเขาก็ยังลำบากนะส่วนใครที่เป็นคนไทยคนต่างด้าวที่ไปอยู่ประเทศดังกล่าวเนี่ยนะฮะมีคนก็เขียนบทความบอกว่าโอ้โหตอนนี้ซึ้งเลยว่าอยู่เมืองไทยดีกว่าไปอยู่ต่างประเทศนี่ ตอนนี้พอถึงเวลาลำบากเขาช่วยคนของเขาเองเขาไม่ช่วยคนต่างด้าวเลยก็เป็นเรื่องจริงนะธรรมชาตินะครับไม่ต้องว่าประเทศ ใดๆแม้กระทั่งประเทศไทยเลือกช่วยคนของประเทศไทยไว้ก่อนเป็นอันดับหนึ่ง ในขณะที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศภัยพิบัติทั้งห้าสิบรัฐทั่วประเทศสุดฮือฮาสองในสามของผู้ป่วย โควิด สิบเก้า ดีขึ้นหลังจากมีการทดสอบ ทดลองบริษัทยาของบริษัทของสหรัฐอเมริกา สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับได้ประกาศภัยพิบัติสิบ สำหรับไวโอมิงนะครับกลายเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ที่มีการประกาศภัยพิบัติครบห้าสิบรัฐ ในเวลาเดียวกัน หลังสหรัฐมียอดสูงสุดในโลกนะฮะ สองหมื่นหกร้อยแปด คนนะครับติดเชื้อ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด คนแล้วก็มีเคส ตรวจเชื้อทั้งหมดฮะ สองล้านหกแสนหกหมื่นห้าพันสามร้อยเก้าสิบสอง คนนิวยอร์กซิตี้มีผู้ติดเชื้อสูงที่สุดนะครับ หกพันสามร้อยหกสิบเจ็ด คนล่าสุดนะครับวารสารทางการแพทย์นิวอิงแลนด์นะครับตีพิมพ์นะฮะพบผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในสภาวะวิกฤตมากกว่า สองในสาม มีอาการดีขึ้นหลังจากทำการรับยาทดลองของบริษัทกิลลิกนะครับ ไอ เอ็นเซน อิงค์ นะครับสร้างความหวังไปทั่วนะ Fox News นะครับ สื่อของสหรัฐอเมริการายงานว่าผู้ช่วยเลขาการจัดการจัดเดียนะฮะระบุว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาประกาศภัยพิบัติทั้งห้าสิบรัฐในเวลาเดียวกัน การเคลื่อนไหวนี้จากการอ้างอิงของมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะครับระบุว่ามีตัวเลขผู้เสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่งของโลกฮะ สองหมื่นหกร้อยแปด คนเสียชีวิต ห้าแสน ติดเชื้อ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีเคสตรวจเชื้ออยู่ สองล้านกว่า สองล้านหกนะฮะ นิวยอร์กซิตี้มีผู้ติดเชื้อสูงที่สุดสื่อสหรัฐรายงานว่ายอดเสียชีวิตเพิ่มขึ้นสองเท่าอย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาห้าวัน นะครับ หนึ่งหมื่น รายรวมถึง สองหมื่น รายล่าสุดฮะ ส่วนตัวเลข มีจำนวนผู้ติดเชื้อ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหก หก หกร้อยหกสิบหก คนเสียชีวิตอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น คนเศษๆขณะเดียวกันรัสเซียพบผู้ติดเชื้อมาเพิ่มมากขึ้นนะครับ The Guardian สื่อของอังกฤษนะครับ รายงานว่าในรัฐบาลของกรุงมอสโกเนี่ยนะครับพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เข้ารักษาตัวเป็นจำนวนมากหลังจากที่มีจำนวนผู้เสียชีวิตหนึ่งร้อยราย โฆษกเครมลินฮะดิชมรีนะครับซึ่งได้ให้สัมภาษณ์กับทางโทรทัศน์นะบอกว่าสถานการณ์ในกรุงเคมบริน ในเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะยังคงตึงเครียดแต่กรุงมอสโก นั้น เกิดขึ้นมากกว่าเป็นเพราะมีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้นและเสริมว่ามีการไหลเข้าของผู้ป่วย นะครับเราเห็นโรงพยาบาลต่าง ต่างๆในกรุงมอสโกทำงานอย่างหนักในสภาวะฉุกเฉินนะรัสเซียก็มีผู้ติดเชื้ออยู่ทั้งหมดอยู่แสนกว่ารายแสนแปดพันกว่าราย นะครับแล้วก็รายงานผู้เสียชีวิตสิบสองรายก็ถือว่าตัวเลขยังน้อย นะครับจากเดิมเนี่ยก็มี เสียชีวิตล่าสุดรวมแล้วหกร้อยหกรายเพิ่มขึ้นสิบสองราย เคอร์ฟิวนะฮะเคสเคอร์ เพสคอฟนะครับเสริมว่าในสัปดาห์หน้าจะมีความชัดเจนมากขึ้นเกี่ยวกับรัสเซียใกล้จะจุดสูงสุดของการแพร่ระบาดหรือไม่ส่วน Fox News นะครับรายงานว่าไมโอมิงเป็นรัฐสุดท้ายของผู้นำสหรัฐประกาศภัยพิบัติ ให้กับสหรัฐอเมริกานะครับ ผู้ว่าไมโอมิงนะครับได้ยื่นหนังสืออย่างเป็นทางการไปยังประธานาธิบดีเพื่อขอประกาศสภาวะฉุกเฉินหลังจากที่รัฐมีผู้ติดเชื้อนะครับกว่าสองร้อยรายในเวลานั้นนี่คือสถานการณ์ของโลกตอนนี้แต่ประเด็นที่ CNN รายงาน CNN รายงานว่าภูเก็ตเป็นจุดร้อน นะครับ โควิด สิบเก้า ในไทยถูกสั่งปิดตายนะครับเสียชีวิตรวมทะลุทั่วโลกนะก็ หลักแสนสหรัฐยังคงติดอันดับหนึ่งอยู่ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่า จังหวัดภูเก็ต นะครับสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของไทยล่าสุดเป็นจุดร้อนนะครับการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า มีผู้ติดเชื้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองรายถือเป็นอัตราสูงสุดในประเทศไทย ประชาชนถูกสั่งให้อยู่กับออยู่แต่ในที่พักนะครับธุรกิจการท่องเที่ยวหยุดชั่วคราวตัวเลขผู้ติดเชื้อเสียชีวิตนะครับหนึ่งแสน เสียชีวิตอย่างเดียวก็ หนึ่งแสนแปดพันแปดร้อยหกสิบสอง รายส่วนสหรัฐอเมริกาก็ยังคงมาเป็นอันดับหนึ่งเสียชีวิตอยู่ สองหมื่น กว่าราย นะครับ ทั่วโลกก็อยู่ที่ ล้านเจ็ดเกือบสองล้านขึ้นไปแล้วนะครับ CNN รายงานว่าภูเก็ตจังหวัดท่องเที่ยวทางตอนใต้ของประเทศไทยได้กลายเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับมีผู้ติดเชื้อมากที่สุดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดโดยอ้างอิงจากสื่อไทย นะครับพบว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะอยู่ที่โรงพยาบาลหนึ่งร้อยสิบห้าคนโดยจากทั้งหมดสามรายอยู่ในขั้นวิกฤตนะครับและก็มีผู้ติดเชื้อสองรายเป็นหญิงโดยรายแรกมีอาชีพเป็นแม่บ้าน สี่ อายุหกสิบสี่ปีไม่เคยมีประวัติการสัมผัสผู้ติดเชื้อ นะครับอาศัยที่หาดสุรินทร์นะครับส่วนสองคนอายุสามสิบหกปีอาชีพ ขายอาหารที่ริมชายหาด นะครับ สื่อของสหรัฐอเมริกาก็รายงานว่าผู้ติดเชื้อ นะครับ สามสิบแปดจุดเก้าห้า ต่อประชากร หนึ่งแสน คนนะในภูเก็ตจึงมีจำนวนสูงกว่ากรุงเทพมหานครที่มีเคสผู้ติดเชื้อ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ ต่อประชากรจำนวน หนึ่งแสน คนโดยอ้างอิงจากมหาวิทยาลัยจอห์นฮอปกินส์นะครับพบว่าใน วันอาทิตย์ที่ผ่านมาคนไทยมีจำนวนผู้ติดเชื้อ สองพันห้าร้อยสิบแปด คนเสียชีวิต สามสิบห้า ราย นะครับทั้งนี้ภูเก็ตมีจำนวนประชากรทั้งสิ้น สี่แสน คนโดยประมาณนะครับอย่างไรก็ตามอ้างอิงจากเจ้าที่สาธารณสุขพบว่า โควิด สิบเก้า เป็นวงเกิดเป็นวงกว้างนะครับเกิดขึ้นภายในจังหวัดนะครับทำให้เกิดการแพร่ระบาด ช้าลงฮะ พบว่าอาการมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นเนี่ยทำให้ช้าลงโดยในวันที่ เก้า เมษายนรัฐบาลได้ออกมาตรการปิดตายกิ่งอำเภอ สิบเจ็ด แห่งนะฮะเป็นเวลา สิบสี่ วันและสั่งให้ประชาชนทั่วไปอยู่ใน ที่พักในเวลา สิบสามนาฬิกาวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบหก เดือนนี้ไปจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นองค์การอนามัยองค์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยแถลงว่าการเคลื่อนไหวล่าสุด ส่งผลทำให้ภูเก็ตกลายเป็นจังหวัดแรกในไทยที่ถูกสั่งปิดตายโดยสิ้นเชิงในทุกพื้นที่นะครับในความพยายามอย่างยั่งยืนเพื่อยุติการยับยั้งโควิด สิบเก้า นะครับในปี สองพันสิบเก้า และในการแถลงยังระบุว่าข้อยกเว้นแต่เจ้าที่ทางการแพทย์และเจ้าที่สภาวะฉุกเฉินรวมไปถึงพนักงานด้าน โลจิสติกขนส่งนะครับ กิ่งอำเภอ สิบเจ็ด แห่งถูกปิดตายโดยสิ้นเชิงเพื่อให้มีการเคลื่อนที่ของประชาชนและยานพาหนะต่ำที่สุดนะครับนอกจากนี้สนามบินภูเก็ตยังปิดสำหรับการบินนะฮะ ที่ไม่สำคัญไปจนถึง สามสิบ เมษายนนะครับและ สะพานที่เชื่อมระหว่างภูเก็ตและก็แผ่นดินใหญ่ถูกสั่งปิดนะครับไปถึงท่าเรือนะครับ จุดเข้าภูเก็ตนะฮะ ทางบกเปิดให้เฉพาะ รถบรรทุกนะเท่านั้น CNN รายงานว่าชายหาดทั้งหมดของภูเก็ตมีการสั่งปิดไม่มีกำหนดรวมไปถึงภัตตาคารบาร์ร้านอาหารหรือการให้บริการที่ไม่สำคัญ นะครับโรงแรมก็ไม่มีแขกพักก็ต้องปิดบริการเช่นกันรวมไปถึงสถานที่ชุมชนเป็นต้นว่าสระว่ายน้ำนะครับ คำสั่งของรัฐบาลมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ เจ็ด เมษายนเป็นต้นมาที่ให้ประชาชนทุกคนต้องสวมหน้ากากตลอดเวลา เมื่ออยู่นอกบ้าน และมีมาตรการเคอร์ฟิว ยี่สิบสองนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา นะครับก็ขณะเดียวกันนายบิลบาร์เนตนะครับผู้อำนวยการบริหารบริษัทนะครับ ซี ไนน์ นะครับ Hotel Works นะครับได้กล่าวแสดงความคิดเห็นกับ CNN ว่ามีการคาดการณ์ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโรงแรมทั้งหมดในภูเก็ตเวลานี้ปิดหรือกำลังปิดกิจการโดยภูเก็ตมีจำนวนห้องพักกว่า แปดหมื่นแปดพัน ห้องนะครับและจากที่โรงแรมต้องปิดกิจการ ให้บริการส่งผลให้พนักงานโรงแรมจำเป็นจะต้อง รับค่าทดแทน หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนนานที่สุดเป็นเวลา สาม เดือนนะครับและสถานการณ์ในพื้นที่เวลานี้นะครับบาร์เน็ตเปิดเผยว่าซูเปอร์มาร์เก็ตยังคงเปิดตามปกติ ส่วนบริการส่งอาหารยังคงกระทำได้นี่คือสถานการณ์ในภูเก็ตที่ต่างชาติเขามองประเทศไทย ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ ใช่ไหมที่ภูเก็ตกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากถ้าเทียบกับจำนวนประชากรจริง ล่าสุดผู้แม่ทัพภาคที่สี่ ก็ได้ลงไปในพื้นที่เพื่อใช้มาตรการเข้มงวดที่สุดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเป็นจังหวัดเดียวเลยที่ใช้มาตรการนี้ รองลงมาก็เป็นสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ในกรุงเทพมหานคร ในนนทบุรียังคงเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดแต่ก็ตามภูเก็ตเป็นเกาะ ปัญหาที่ภูเก็ตเป็นเกาะโดยส่วนใหญ่เนี่ยที่เกิดการแพร่ระบาดเพราะภูเก็ตเนี่ยได้รับอิทธิพลของตะวันตกมาค่อนข้างจะมาก และที่สำคัญชาวต่างชาติด้วย นะครับพอชาวต่างชาติอยู่พอถูกจำกัดเนี่ยสิทธิเสรีภาพก็เกิดความไม่พอใจ คนในภูเก็ตตอนนี้เรื่องของการเยียวยาจะได้รับผลกระทบอย่างไรจะได้รับผลประโยชน์จากการเยียวยาอย่างไรคนภูเก็ตตอนนี้ได้รับผลเยียวยา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกอาชีพ ที่ได้รับผลกระทบจากการ คำสั่งของเจ้าที่ของรัฐที่ภูเก็ตเนี่ย ก็คงต้องได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละเพราะว่าอะไรเพราะว่าคำสั่งของรัฐสั่งปิดทุกอย่าง นะครับทุกกิ่งอำเภอทุกพื้นที่นะครับในจังหวัดภูเก็ตสั่งปิดหมด สถานการณ์ตอนนี้จะยาวนานไปอีกไกลหรือไม่ถ้าเห็นการต่างประเทศแล้วเราจะรู้ว่าเกมนี้ สหรัฐอเมริกามีการเอายามาใช้ละ นะครับแล้วก็สหรัฐบอกว่าวัคซีนเนี่ยที่เขาเตรียมการไว้เนี่ยก็คาดว่าเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคม จะเอาอยู่ ในขณะที่สถานการณ์ของสหรัฐอเมริกาตอนนี้เนี่ยต้องห้าสิบมลรัฐของเขาเนี่ยประกาศยุติหมดเลย นะครับประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินหมดนั่นหมายความว่าตอนนี้สหรัฐใช้หลักอะไรในการทำหลักที่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทั้งประเทศนะครับเขาแบ่งไปแล้วล่าสุดท้ายก็ขยายตัวเขาใช้วิธีการยกระดับตอนนี้ทำทั้งประเทศไปแล้ว นะครับรายงานจากคนไทยที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาบอกว่าตอนนี้นะครับ ร้านค้าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยอาหารยังคงปกติราคาไม่แพงแต่ร้านค้าที่เป็นของต่างชาตินะครับที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาอาหารเริ่มสูงขึ้น คนป่วยไม่ต้องถามไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะครับเพราะตอนนี้โรงพยาบาลไม่เพียงพอ ไม่เพียงพอนั่นหมายความว่าคุณต้องรักษาตัวอยู่ที่บ้านโดยเฉพาะคนต่างด้าวก็จะมีคอมาเลยให้คุณโทรไปถามว่าคุณต้องทำอะไรกินยาอะไรคุณอยู่ที่บ้านเขาจะให้คำแนะนำในการอยู่ที่บ้าน ถึงขั้นนี้แหละ นะครับในอังกฤษก็เหมือนกันฮะ คนไทยไม่ต้องถามรักษามีการปล่อยให้คนไทยมาเสียชีวิตที่บ้านก็มี เหตุการณ์อย่างนี้กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับผมต้องเรียนย้ำท่านผู้ชมว่าสถานการณ์ในประเทศไทยตอนนี้เราเป็นตัวแบบเป็นตัวอย่างเราดีที่สุดแล้ว นะครับองค์การอนามัยโลกไม่ค่อยจะชมใครอ่ะไม่ค่อยไปชมประเทศไหนอ่ะประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในโลกที่รับคำชมเชยจากองค์การอนามัยโลกและตอนนี้มาตรการที่เราทำอยู่เป็นมาตรการที่ถูกต้องที่สุดละ ในยามสถานการณ์วิกฤตในเวลานี้ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศฮะเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
จากวันนี้ไป ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ไม่รู้หนทางที่วางข้างหน้า นั้นจะหนักหนา สักเท่าไหร
เรื่องที่เผชิญ ไม่รู้มันจะจบลงเมื่อไหร่ ต้องพบต้องเจอความทุกข์ยังไง แค่ไหนเพียงใด ไม่มีใครจะตอบได้
แต่สิ่งเดียวที่ฉันรู้จากนี้ไปเราเท่านั้น ที่ต้องร่วมชะตากรรมที่เราเจออยู่
จะปวดร้าวสักเพียงไหน จะทุกข์ทนสักเท่าไร สิ่งที่พวกเรานั้นพอจะทำได้
คือส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่ จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร
ขอส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้
เราเหมือนเป็นกวางในฤดูล่าสัตว์ มันหนังดราม่าที่อยากให้ภาพตัด วันที่ทุ่มเทและเกมหมดหน้าตักกลับกลายเป็นสูญสลายและกลายเป็นกองซากปรักกลายเป็นลากหนักมานานแล้วติดแงกเหมือนกับก้าวกลายเป็นสถานการณ์ที่ต้องอยู่บ้านแล้วหลับกันยาว เวลาเดินช้าไปทั้งเข็มสั้นและทั้งเข็มยาวแต่แล้วเธอเชื่อหรือไม่ว่าฟ้ามืดจะยิ่งเห็นดาวฉันเห็นแสงแพรวพราวปรากฏอยู่ในไมตรีเห็นความรับผิดชอบและกำลังใจผ่านไอจี เราจะสู้วัด ซี โอ วี ไอ ดี ด้วยคำว่ามิตรภาพไม่ใช่สงครามหรือภัยรีฟังให้ดีว่าโลกทั้งผองคือพี่น้องกันฝากเพลงนี้แทนกำลังใจให้เราได้ร้องกันคืนอับแสงขอให้เธอมองแสงดาวที่ล้อมจันทร์เฝ้ารอแสงของเช้าวันใหม่ที่จะมาไปพร้อมๆกัน
ให้ เรา ส่งกำลังใจให้กันและกันก่อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจออยู่ จะดีร้ายสักเท่าไหร่ แค่ไหนก็ต้องสู้ ถึงแม้ไม่รู้จะเจออะไร ก็ส่งกำลังใจให้เราได้เดินผ่าน ไม่ว่าเหตุการณ์เป็นแบบไหน และถึงแม้ทุกๆอย่าง นั้นต้องเริ่มใหม่ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ แต่เธอและฉัน จะไม่ทิ้งกัน จำไว้ จะไม่ทิ้งกัน
จำไว้
คือส่งกำลังใจให้กันและกันก่ ร้อน ในความทุกข์ร้อนที่เราเจอ
สำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง YouTube นะฮะสำหรับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกด ติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะฮะใต้คลิปแล้วก็ทาง YouTube เรานอกจากจะมีทางช่อง Vihok News แล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่อง วิหก Time นะครับส่วนทาง Facebook นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของ เพจเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาแล้วก็ Vihok News นะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกดกระดิ่งนะฮะกดไลฟ์นะครับถ้ากดกระดิ่ง ตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Line นะฮะของ วี หก ก็สามารถเข้าได้นะฮะ แอท vihoknews ครับ